เฮ้ยทีมหายนะเนี่ยทีมหาย
Yeah.
คนที่โดนตำรวจตีไปอ่ะเมื่อกี้
Going down.
กดเอาไปสอนอ
3 6 Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down. We gon' let you know how we make it come.
Hey, for real. Goose got me loose. Go on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah.
Goose got me loose. Go on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Yes, sir. A new on tonight. I got my money looking right, but I ain't trying to fight. But if a sucker touch me, best believe it's on. Get crack, crush the dome with a bottle of Patron. Right here, right now, quick, fast, in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry. I'm too clean for this, I'm too lean for this. Figure it would happen, so I brought my team for this.
Yes, sir, I'm the realest player, trap star, selling the biggest bricks. I'm the realest player, rap bar, smoking purple licks. Step up in the club, I got love, cause I'm rich. Your girl between my legs, do me up like I'm licorice. 25 stacks at the bar, ice on my wrist. Step up to this pimp and get your braided hair wig split. Back up in my Chevy, brains blown out, peanut butter, riding high, staying high. I'm talking like a
Drunk ass motherfucker, throw your hood up, yeah. Drunk ass motherfucker, throw your hood up, yeah. Drunk ass motherfucker, hold your drinks up, yeah. Drunk ass motherfucker, hold your drinks up, lean back ass motherfucker, turn that bottle up, lean back ass motherfucker, turn that bottle up, throw them stacks up, man, right, right, what? Throw them stacks up, man, right, right, what? Goose got me loose, go on patrol, money in my pocket and I'm all up in this zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah.
Goose got me loose, go on patrol, money in my pocket and I'm all up in this zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah.
วันนี้จบได้ก็จบเลยนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยกันเนาะ
หรอถ้าชิลก็ไม่ต้องดี
ไม่เห็นพี่แดงบอกว่าอยู่ตรงบ้านเนี่ยว่า
ตลอแม่งไม่พารถผมพี่ดอก
แล้วพี่ถามมันอ่ะ
ตัดสัญญาณ
มันต้องเก็บรอบนึงอ่ะ
ไม่ใช่
ผมดูให้
กล้าไปเก็บมายัง
ที่เดิมไม่ไหน
ได้
ไอวิทย์ไอวิทย์ไอวิทย์อยู่หอไอวิทย์
ตำรวจเยอะ
หน่อยหน่อยไอวิทย์อ่ะ
ผมกำลังไปบ้าน
ยางแตกหนึ่ง
กูตัดอยู่น้องฮึบ
ยางแตกสองทิ้งสายแตก
ไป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 
ไปถ้าออกได้ออกนะน้อง ไม่งั้นศพอื่นจะเล่นยาก
ต้องออกไป
ซ้าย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 
เฮ้ยกูได้เข้าบ้าน
มาเยอะไปที่ไปเลยไป
เฮ้ยใครล็อกบ้านวะ
เฮ้ยใครเป็นไร
แต่ฮอมีแต่ฮอ
แล้วมันไปยังไงอ่ะ
จะถึงบ้านละ
ออกไปแล้วนะ
กลับมานะ
เปิดบ้านไว้เปิดบ้านไว้ไม่มีศพแล้วก็เปิดบ้านไว้
เข้าใจครับเข้าเลย
ปั๊มอยู่หน้าบ้าน
รัวๆเลยว่ะ
เป๊ปเข้าบ้านได้เข้านะเป๊ป
อะไรผมมากระโดดก่อนมานู่น
เปิดบ้านไว้แล้วเปิดบ้านไว้แล้วเป๊ป
บ้านหน่อยนะเดี๋ยวขอเข้าหน่อย
ก็จบวันเดียวเหมือนกันปะเนี่ย
ไม่อินทันเดอร์ก็พอได้อยู่นะ
ลากเคสให้
แต่ไอ้นี่มันโอ้โหไม่มีฝีมือเลยแบบไร้น้ำยามาก
แต่ละขี่รถได้อยู่อะแต่
ก็ใช่ดีตำรวจไล่แต่เรา
ตำรวจไล่แต่เรา
ตำรวจเห็นเคสเรานี่โอ้โห
ไปกูปักซิ่งหรือเปล่า
อยากไฟกับเราเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วเคสเราเป็นไงบ้างอะ
ฟรีอยู่บนเขาค่ายทหารฟรี
ไม่เมื่อกี้แท็กหน้าบ้านอะ
เป๊ปไงเป๊ปเอาออกไปแล้วครับเอาออกไปแล้ว
อย่ากลับไปซ่อมกันอย่า หมุนลูกคางเลย
อ้าว
มี
ยางกูแตกหมดเลย
บ้านเขาได้
เห็น
แป๊
ออกมาบ้าน
อยู่ในบ้าน
ไปทำอะไร
เฮ้ยโดนตำรวจไล่อยู่นี่ว่ะ
ตามอยู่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 ตำรวจในบ้านเรานี่ถ้าตำรวจมาขอก็คืนใช่ปะ
คืน
ใช่ใช่คืน
รอเขามาขอเนาะ
ไอ้บนหัวมีฮอนะครับ
เฮ้ยตำรวจมีฮอไปดูข้างหลังบ้านคนนึงหลังบ้านหน่อยครับหลังบ้านหน่อย
เดี๋ยว
ในบ้านไม่มีศพเลยใช่ปะ
ไม่มีแต่ถ้าเขามาขอศพก็ให้เขาไปศพตำรวจแล้วนะ
ผมโดนตามอยู่คันนึงเนี่ยตึงๆเลย
ให้เขาหยิบให้เขาหยิบศพเองก็ได้เขามีจีหมอกับจีตำรวจมั้ง
เอาไว้ข้างหน้าเลยใช่ไหม
เอาไว้นี่เลยเนี่ยหน้าบ้าน
เอาไว้ปากทางเข้าก็ได้เนี่ยปากทางเข้าเออตรงไว้ตรงนี้
พออยู่แถวเชอรี่นะ
ไว้หน้าบ้านเลยเหรอ
กูไปละ
เอาไว้ให้แล้ว
ได้ไว้นั่นก็ได้
น่าจะมาหากูละ
ขับผ่านมาเมื่อกี้
ตัดคันนี้ดิตัดคันนี้ดิ
ผมปิดประตูไว้นะ